สวัสดีครับ วันนี้ RCMG เรามี อี พี พิเศษครับ เป็นการ์ดกล่อง High End ครับ การ์ดฟุตบอล Panini Eminence นะครับ FIFA World Cup Eminence สองพันยี่สิบสอง เป็นกล่องเก่าครับ กล่องนี้ตอนเปิดตัวมาตอนแรก โอ้โห ราคาอย่างแพงนะครับ กล่องหนึ่งราคาประมาณ เจ็ดแสน ถึง แปดแสน บาท แล้วการ์ดในกล่องก็แพงมาก ตอนที่เปิดออกมาแรกๆเนี่ยการ์ดในกล่องขายได้หลายแสนนะครับ หลักแสน แล้วก็หลายหมื่น แต่ณปัจจุบันเขาเก็บกล่องไว้นะครับ แล้วค่อยมาเปิด ราคาการ์ดก็จะลงมาประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาการ์ดลงมา แต่ราคากล่องยังราคาเท่าเดิมอยู่ เจ็ดแสน แปดแสน ใครซื้อกล่องไว้มาเปิดก็อาจจะขาดทุน อันนี้เราขออนุญาตมาจาก Golden Goal Break นะครับ ของฝรั่งมาแล้ว เขาก็อนุญาตให้เราเอามาแปลเป็นไทยครับ กล่องหนึ่งก็จะมีการ์ดอยู่ทั้งหมด สิบ ใบนะครับ เป็นลายเซ็น on card สิบ ใบ แล้วก็มีใบพิเศษอยู่ใบหนึ่งข้างล่างสุด เรามาดูกันว่าการ์ดจะมีใบไหนบ้างที่ราคาแพงๆ กล่อง เจ็ดแปดแสน เรามีเงินไปซื้อไปเปิดไหมไม่มี เราก็ได้แต่ดูเขาเปิดนี่แหละครับ ฝรั่งเขาเปิด ตอนปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหทั้งฝรั่งทั้งคนไทยเปิดนี่แบบได้การ์ดแพงๆเยอะครับ แล้วก็รีบขายกันไป ตอนนี้ราคาลงมา ราคาการ์ดลงมาเยอะเหมือนกัน แต่ราคากล่องไม่ลง ชั้นบนครับมีห้าใบ มาใบแรกครับ จะมีลายเซ็น on card นะครับ มีหนึ่งทับหนึ่งทับห้าแล้วก็ทับสิบ ใบแรกเป็นแนวนอน สีแบบนี้เป็นทับสิบทับห้าสีแบบนี้ทับห้า สีทับห้า ลายเซ็นแนวนอนครับ โอ้ ของทีมชาติสหรัฐตัวไม่ดัง จอห์นบรูค จอห์นบรูค เป็นลายเซ็นแล้วก็ชิ้นส่วนเสื้อครับ patch auto จอห์นบรูค เป็นโกครับ สีสีทอง โกทับห้า ทับห้ายังไม่มีขายครับ แต่มีทับสิบขายได้ประมาณไม่กี่บาทนะฮะ ไม่กี่พัน เดี๋ยวผมราคาจะอ้างอิงให้นะครับ เป็นราคาจาก eBay นะครับ ราคาการ์ดก็จะต่ำลงมากว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็จะแพงกว่านี้ ใบที่สองครับ สีแบบนี้ทับสิบครับ เฮ้ย แขนแบบนี้อย่าบอกนะว่าเป็น จะเป็น เป็นพี่โดหรือเปล่า นั่น คริสเตียโนโรนัลโด โอ้ ทับสิบ Transcendent คริสเตียโนโรนัลโด โอ้ลายเซ็น on card เลยนะครับ นักกีฬาเซ็นบนการ์ดเลย ลายเซ็นทับสิบ เดี๋ยวอ้างอิงราคาให้นะครับ เสียดายถ้าเปิดปีที่แล้ว แล้วขายตั้งแต่ปีที่แล้วก็ราคาน่าจะแพงกว่านี้ มาเปิดปีนี้ราคามันการ์ดมันก็ลงไปแล้วอะเขาไม่ค่อยเห่อกันแล้ว แต่ก็ยังโอ้ถือว่าดีอยู่ ได้โรนัลโดทับสิบ ใบที่สามครับ ใบที่สามสี สีทองหรือสีเงิน สีสีทอง สีทองทับห้าอลันเชียเลอร์ ลายเซ็น on card อลันเชียเลอร์ ลายเซ็นทับห้าอลันเชียเลอร์ การรุ่นนี้เขาจะเป็น FIFA World Cup นะครับ เป็นฟุตบอลโลกครับ เป็นการฟุตบอลโลกก็นักฟุตบอลก็จะใส่เสื้อทีมชาติครับ ทีมชาติใครทีมชาติมัน อลันเชียเลอร์ก็ทีมชาติอังกฤษ ลายเซ็น on card ทับห้าใบที่สี่ครับ
Oh, we got a one on one. Oh, no. It's not, we're not gonna do it.
เอ้ย one of one เอ้ยใบนี้ one ใบ
All right, we're going next.
ใบนี้เขาบอกว่า one of one โอ้โหมี
Do, do this one first.
one of one เลยเว้ยมีใบเดียวในโลกด้วยเอามาดูใบถัดไปใบที่สี่ครับนี่สีนี้สีเงินเงินอย่างนี้ทับสิบทีมเดียวกันอีกแล้วอ่ะเอ้ยทับห้าเอ้ยนี่สีทองทับห้าโอ้ยเป็นบรูโน่เฟรนันเดสครับของโปรตุเกสเห็นแขนเมื่อกี้นึกว่านึกว่าพี่โดจะมาสองใบโอ้ยบรูโน่เฟอร์นันเดสของโปรตุเกส Transcendent ทับห้าสีทองใบนี้ one of one ใบเดียวในโลกครับมาดูกันลูก้าโทนี่ของทีมชาติอิตาลีลายเซ็น on card one of one ครับลูก้าโทนี่ชั้นแรกชั้นแรกหมดไปแล้วมามาดูชั้นที่สองชั้นที่หนึ่งห้าใบชั้นที่สองอีกห้าใบต้องเอากระดาษปิดไว้ก่อนเอาการ์ดปิดไว้ก่อนไม่เห็นไม่เห็นเดี๋ยวไม่ได้ลุ้นมาครับใบที่หกครับอันนี้เข้าสู่ชั้นที่สองแล้ว ใบที่หกเป็นแนวแนวตั้งครับ ลายเซ็น on card แนวตั้ง สีนี้ก็ทับทับสิบ รุดฟานิสเตลอยของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ รุดฟานิสเตลอยทับสิบ ลายเซ็น on card ครับ ใบถัดไป สีอะไรเนี่ย สีเงินไหม สีเงินก็ต้องเป็นทับสิบใช่ไหมสิบทับสิบ สีขาวเสื้อสีขาวทีมชาติอังกฤษ แจ็คกิริช ทีมชาติอังกฤษแจ็คกิริช ราคาการ์ดปีนี้มันก็จะ drop ลงมาจากปีที่แล้วเยอะเหมือนกันนะครับ ใบถัดไปครับ สีเงินเงินใช่ไหม อันนี้น่าจะทับอะไรทับสิบหรือเป็นสีทอง ทับสิบมั่ง ไม่น่าทอง เปเล่ เปเล่ทับสิบทีมชาติบราซิล เปเล่โอ้ยลายอันนี้แต่เปเล่เขาเซ็นบนสติกเกอร์นะครับ โอ้โห เปเล่เซ็นบนสติกเกอร์แล้วมาแปะบนการ์ดอีกทีนึงลายเซ็นเปเล่ทับสิบ ว้าว เปเล่ทับสิบได้เปเล่กับโรนัลโด โอ้ ถ้าเปเล่ปีที่แล้วก็จะแพงกว่านี้เยอะเหมือนกัน ปีที่แล้วน่าจะราคาเป็นแสนมั้งเปเล่ใบนี้ ใบถัดไปครับ ใบที่เก้าใบที่เก้าอันนี้ทับ ว้าว เป็นเอ่อ เป็นโกครับ เดวิด ออสพินาของโคลัมเบีย ลายเซ็นทับห้า เป็นลายเซ็นกับ น่าจะเป็นชิ้นส่วนเสื้อมั้ง ตรงไหล่ อาดิดาส ใบที่สิบใบสุดท้าย ใบสุดท้ายที่เป็นลายเซ็นนะครับ แล้วมาดูอีกชั้นหนึ่งข้างล่างว่าจะเป็นมีการ์ดอีกไหม อันนี้ใบที่สิบลายเซ็น อยู่ด้านไหน อยู่ด้านนี้ สีอะไร อ๋อ อันนี้ลายเซ็นก็มีชิ้นส่วนเสื้อด้วย แดงน้ำเงิน เสื้อแดงน้ำเงิน ทีมชาติอะไร ทับห้า คริสเตียนพูลิซิช คริสเตียนพูลิซิชของทีมชาติสหรัฐ คนอเมริกันยิ้มแย้มกันใหญ่เลย ได้คริสเตียนพูลิซิกของทีมชาติตัวเอง ลายเซ็น patch auto ทับห้าด้วย เป็นสีทองโกทับห้า มาดูที่ชั้นข้างล่างของกล่องนี้จะมีอะไรไหม ใบสุดท้ายแอบซ่อนอยู่ข้างล่าง มาแง้มแง้มดู นี่ใบสุดท้าย มาแล้วใบสุดท้าย สีทองเป็นทองโกบา ของทีมอาร์เจนตินา ยังไม่เห็นว่าเป็นใคร อ๋อ เขาบอกว่าเปาโลดิบาล่าทับสาม โกบาทับสามเปาโลดิบาล่านึกว่าเมสซี่ โอ้ย บาทองเลยนะครับ โอ้ยบาทอง บาทอง บาทองนะไม่ใช่ปลาทอง โอ้ยสวยสวยสวย เปาโลดิบาล่า นี่ครับเปาโลดิบาล่าโกบาแบบสวยมาก ทอง สิบสี่เค สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ